สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุคนเด้อครับ มื้อนี้ผมก็ได้มาเก็บเห็ด หลังจากเมื่อวานนี้ไปล่าต่อ กับพรานเบในห้างหนึ่งครับพอได้กล้วยจูนกินครับ มื้อนี้ครับ มาเก็บเห็ดครับเพราะว่าเมื่อวานนี้หยุด บ่ได้เก็บครับ ไป ตีต่ออยู่ดงหลวง กับพ่อพี่น้อง ทางดงหลวงเพิ่นก็ เก็บคือกันครับหลายเห็ดออกหลายครับ แต่ว่าทางบ้านผมนี่จัก สิมีบ่มีครับ ติดตามรับชมเบิ่งเด้อครับ เอาพ่วมว่าสิอันนี้ครับพ่อแล้วครับ ดอกหนึ่งนะครับ เห็ดกอครับผม ว่าเห็ดกอกำลังออกนะครับ นี่เห็ดกอขาวครับผม เบิ่งกันไปเด้อครับพี่น้องเป็นยังไงล่ะ นี่ครับ ดอกที่สอง พอได้แกงบ่น้อยังว่าครับ มาสวยๆสำครับ นี่ ติดตามเบิ่งเด้อครับพี่น้องเอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย กำลังเป็นกระจี้หน่อยๆครับ นี่ครับ ตัวนี้อาจจะเป็นเห็ดกอแดงครับ ดอกหน่อยมันสีขาวๆครับ หลายอยู่เลยครับ มื้ออื่นนี่ครับ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่คักเลยครับ สีดอกงามกว่านี้ใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วคนนิยมกินกับดอกซ้ำนี่แหละครับซ้ำนี่ปูมือเฮานี่แหละครับ รสชาติออกหวานๆครับเห็ดกอ สิมีเห็ดกอขาวกับเห็ดกอแดงครับ ครับผมย่างขึ้นมาหน้อยหนึ่งก็มาพอเห็ดหาดครับ เห็ดหาด หนึ่ง ผู้มักกะ เอาไปหนึ่งครับ มันรสชาติมันสิออกขึ้นๆครับ เห็ดหาดหรือว่าบางคนเขาก็เอิ่นเห็ดข่าเหลืองครับ เอาไปหนึ่งครับ แซ่บครับ ผู้เฒ่าเพิ่นมักครับเห็ดหาดนะครับ หรือเห็ดข่าเหลืองครับ ออกหลายเลยครับ ดอกจูมก็มีครับงามๆครับ ครับผม โอ้ยเห็ดละโงกก็ยังหลงเหลืออยู่ครับพี่น้องเอ้ย สามดอกงามงามครับ นี่ครับโอ้ย ครับแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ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 งามงามงามครับ กำลังถอด นี่ครับ อุ้ย ครับเลย โมเมนเบิร์ดอะไรย่างอยู่ครับ สามดอกครับผม ครับ เอากระทัวก้นตาครับผม เรื่อยๆครับเรื่อยๆ หมานอยู่ครับหมานอยู่กำลังทัวก้นตาครับ ขึ้นมาข้าวหนึ่งกับมาพอไทยเดียวกันครับ
ฮะ ข้าวฟอดไทยเดียวกันซ้ำ
ได้ร้ายป่ะครับป้า โอ้กำลังมาก
มีแต่เห็ดเหลืองมีแต่เห็ดเหลือง
ได้ร้ายได้ร้ายเติบอยู่ครับ ใครกับผมอยู่
โอ้โน่นน่ะเอาหมด บ่ได้ตีบ่ได้หิเหลือง
มานี่มาเห็นแล้วเนาะ
ยายนางบ่ได้ว่าดอกยายนาง
เฒ่าแล้วฮะ ถ้าตัวลงเพชรลงไล่บ่ลงจักเทื่อเฮ็ดแตะพาไล่เฮ็ดมาตัวบ่
<laughs>
เบิ่งอยู่ได้
ครับ
พอเห็นบางคนแล้วลงเฮ็ดละงู
ครับ เป็นค่าไอ้อันนั้นครับ เป็นค่าไอ้เฮ็ดงานมื้อนี้ ได้ครับ คืออยู่บ่ทางนี้
เออ เห็นบ่เห็ดนี่ เอ
เอ้ย
้ยคักเห็ดบ่สาบาทเห็ด
สุดยอดสุดยอดเลย อ่ะมันหมาน
มันไผมันบ่ได้เก็บต่อ
ครับ ของหมู่นี่หมานไผหมานมันเนาะ มันเคลียร์มันได้เด้อพี่น้องเอ้ย
เมียวันแรงมัน
เคลียร์ดูดู
เอาได้เอาได้นะ
ก็ได้ ไปเรื่อยๆคือกันผมก็ได้
มันก็เก็บกองไว้ได้ไปเอา เฮ็ดเหลืองนะ
ครับ
บ่ได้อุ่นได้
เฮ็ดหาด
เป็นอันนี้บ่เอา
เฮ็ดคาไปดิ
เออเฮ็ดค่ะแต่ว่า มันอันนั้น
เดี๋ยวไล่เติมแล้วครับ เป็นเท่าขึ้นมา คือกันกับผมเนี่ยแหละ
ขึ้นมาเป็นแถวบ่ว่านะ
มานไทยมานมันครับ เฮ็ดกอแดงนี่แหละครับพี่น้องดอกจุ่มอยู่ครับ งามๆครับผม มื้อนี้ได้เฮ็ดหาดหลายครับ เอามื้อหนึ่ง เฮ็ดกอก็สิแกงครับ แกงสดน้ำแซ่บ ครับ กำลังแตกครับ ครับ งามๆครับ เห็ดกอน้อย กอแดง มันเคลียร์พี่น้องเอ้ยมันเคลียร์มันไหน โอ้นี่ครับ ยอดเลยครับโอ้ย คักแล้วคักแล้ว เกือบเป็นเหยียบครับพี่น้องเลย เหยียบเขานี่แล้วโอ้ยเสียดายแล้วครับ อยู่ในใบตองครับผม ท่านผู้ชมเลย นี่ครับดอกหน่อยก็มีครับ งาม ตื่นกันไปครับ นี่ครับยังเป็นกระจีน้อยนี่ ครับ บกไว้ เผื่อคนมาหลังเผื่อ เขามาหลัง ผู้มานก็ได้ ผู้มานก็บ่เห็น ปลูกไว้ก็ได้ อื่นมาเป็นของเฮาคือเก่า ถ้าเขาเคลียร์บ่พอครับ ลงเมื่อแล้วมาพออีกหมู่หนึ่งครับ ท่านผู้ชม ร่างแตกคือก็มีครับ ร่างขาวๆครับ งามๆครับดอกตูมดอกบานครับ นี่ครับ เห็ดกอแดงครับผมเห็ดกอบาง งามๆครับพี่น้อง ท่านผู้ชมครับโอ้ย งามครับ ดอกตูมๆครับ แกง คักๆเผ็ดๆนัวๆสดน้ำโกโก้ครับพี่น้อง ครับท่านผู้ชมพ่ออีกแล้วครับ ว่าสิลงเมื่อ มาพออีกแล้วครับโอ้หมูใหญ่ครับหมูนี่ นี่ดอกงามครับ ท่านผู้ชม นี่ครับเห็ดกอแดงครับผม โอ้ย งามงามครับ นี่ครับ หมูใหญ่ครับ10กว่าดอกแล้วครับผม ครับผมในมื้อนี้ผมก็สิได้โง่โค้งตาวคืนแล้วครับพี่น้อง ได้ พอได้กินครับผม จังได้ก็ถือใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้กัน เฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม ช่องกำลังเปิดใหม่ครับ กำลังได้ 7-8 มื้อครับจารย์หลอดพาลุยครับผม ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่กับน้องนี่เด้อครับ ในคลิปนี้ผมก็ ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ